เดี๋ยวทีนี้เราก็ จะมาลอง test ระบบไฟสำหรับเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วกลางวันเราเห็นเป็นแบบนี้นี่ ดำเงาแล้วก็ตัวหนังสือสีแดงเนาะกลางวัน ลองเปิดไฟ ไฟหน้าทำงาน ไฟนี้ติด ติดแต่ว่ามันจะติดวิ่งโชว์ก่อนหนึ่งรอบนะเป็นตัวอักษรวิ่งไล่กันไปนะครับ หลังจากนั้น ก็จะติดแบบนี้ไปแต่ว่าแสงมันจะ drop นะเดี๋ยวแสงมันจะ drop ให้แสงมันเท่ากับ ตัวไฟท้ายเรา มันจะได้ไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางเนาะมันก็จะแสงมันจะ drop มาเท่ากันแล้วก็ติดแบบนี้ไปตลอด จนกว่าไฟหน้าจะดับ
มีประกัน
auto บิดมา auto
อย่างเลย
นี่ถ้าไฟหน้าดับไอ้ตัวนี้ดับด้วย
6 เดือน
ไฟหน้าติดตัวนี้ติดด้วย
ไปประเทศ
เป็นประมาณแบบนี้ต่อไป
มันแตก
เรามาลอง
ถ้าชนหมานะ
ไฟ
ถอยชนอะไรเงี้ยถ้ามัน
ทับทิมท้ายพี่ดูฝั่งนู้นก็ได้เนาะ
อยู่ดีถ้า
บางทีเดี๋ยวมันเปิดได้ไม่พร้อมกัน
คันไม่มีรอยบุบ
เหยียบเบรก
แล้วมันแตก
นี่
ไม่มี
อันนี้เหยียบเบรกปุ๊บ
ใช่
ไฟทำงาน 100% นะ
อยู่ดีก็แตก
เหยียบเบรกปล่อยเบรก
นานๆแตกไม่
เปิดไฟหรี่
นะ
ไฟหรี่เปิดไฟหน้านี่คือไฟหรี่ไฟหน้า มันก็จะมาเป็นแบบนี้
แล้วก็เรื่องสี
เปิดไฟเลี้ยวซ้าย
จะเป็นสีตัวนี้
เปิดไฟฉุกเฉินเปิดไฟฉุกเฉินไม่ได้สตาร์ทเครื่องมันเปิดไฟเลี้ยวไม่ได้โอเค เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินมันสัญญาณเดียวกันนะครับมันสัญญาณเดียวกันนะครับก็ จะวิ่งเป็นแบบนี้
ครับ อันนั้นเป็นเหมือนกัน
ปิดไฟหน้าไป auto
สักลง
นี่อันนี้เป็นกลางวันเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวมันจะเป็น ปล่อยเบรก กลางวันเราเปิดไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้นะครับนี่มันจะเห็นเป็นแค่ไฟ pedestrian light เนาะไฟวิ่งตามท้ายรถนะครับ เหยียบเบรก ถ้าเหยียบเบรกมันก็จะมาเต็ม 100% ทั้งสองข้างนะครับ ปิดไฟฉุกเฉิน เหยียบเบรก ปล่อยเบรกกลางวันเราก็จะเห็นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับกลางวันเห็นเป็นสีแดงแบบนี้ ก็ เปิดไฟหรี่
จะแขนมันจุด
ไฟหรี่นี่อันนี้ก็ไฟหน้าทำงานนะเนาะไฟอันนี้ก็จะติดไฟนี้ก็จะติดเป็นเส้นแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ
มันเป็นตัวแก้ว
นี่ประมาณแบบนี้
อันนี้
โอเคพอครบ
200แต่เนี้ย
อันนี้ก็ คาดเอวท้ายอย่างที่บอก ของเฮียบูน HB แต่เดี๋ยวนี้แม่งปลอมเยอะมากนะปลอมแม่งปลอมเหมือนด้วยนะ <laughs> ไอ้ปลอมเหมือนไม่เท่าไหร่แล้วปลอมเหมือนไปปุ๊บพอซื้อไปติดอ่ะ
ระวัง
สีแม่งลอก ติดไปประมาณเดือน2เดือนสีมันก็ลอกแล้วนะก็ต้องเปลี่ยนอีกนะครับมันถูก เพราะว่า คือมันขาย800อ่ะแค่ต้นทุนพวกนี้มันก็ไม่ได้แล้วเนาะพวกสีพวกนี้มาทำเนี่ยมันไม่ได้ละอันนี้ถ้างานสีรถอ่ะมัน ตัวคุณภาพสีมันก็แพงกว่าแล้วนะครับก็ ยังเหลือต่อไป โลโก้แก้วนี่แก้วใส่โลโก้แก้ว GR ได้ตัวนี้นะครับ พอนานๆไปตัวเนี้ยขี้ดินมันจะเข้าไปอยู่ มันก็จะเลยเหลืองนะครับ เราไปลองสังเกตรถปีเก่าๆลองไปดูตรงนี้มันจะเหลืองหมดนะครับมันจะเหลืองหมด ประมาณนี้ เบ้ากันรอยมีแล้วนี่แนะนำ
เฮ้ยนี่เบากันร้อยเลย
ติดกันเบ้ากันรอยแบบนี้
น่าจะเอาแหลมมา
โอ้
<laughs>
เบอร์ได้ไงแถมมาด้วย เขาบอกว่าร้อยเอาคุ้มร้อยกว่า
นี่ ส่วนใครสงสัยตัวไหนกดที่ตะกร้า กดตะกร้าได้เลยนะดูราคาก่อนดูราคาก่อนนะครับ
โลโก้ฟอร์จูนเนอร์ฟอร์จูนเนอร์ข้างหน้าก็ซื้อ
แถมใช่ไหม
แถมขอไปเขาไม่ได้แถมขอไป
อ๋อ ขอ
ผมได้
อันไหนขอได้ขอเลยนะครับขอได้เลยแล้วก็
มีแต่คนอยากได้
อีกหน่อยก็ถ้าเป็นงานที่มีประโยชน์ดีกว่าช่างแนะนำอันที่มีประโยชน์อันนี้มีประโยชน์ก็
ใช่
เป็นพวกล็อกเบรก
เพราะว่ามันจะ
เป็นพวกล็อกเบรกอันเนี้ย
ข้างใน
มีประโยชน์ล็อก
โอ้
ยางอะไหล่พวกนี้
คันแรกสีเหลืองยังไม่รู้
มีประโยชน์แนะนำเพราะว่า เราไปเที่ยวไปจอดตามรีสอร์ทที่ไหนเนี่ยแม่งไปต่างจังหวัดเนี่ยไปภูทับเบิกไปเชียงใหม่อะไรแม่งจอดตามรีสอร์ท
ไปขับสักพักนึงก็มารู้นี่คันเร่งไฟฟ้า เหมือนพี่อ้วนอ่ะ พี่อ้วนออกมาป้ายแดงนี่เลยพักนึงขับไปถึงเดือนหมดคันเร่งไฟฟ้า
นอนไม่หลับ หลับก็แม่งไม่สนิท
มันอืด
<laughs> รถกูใหม่อยู่เลยแม่งเอ้ยแม่งไปจอดตามรีสอร์ทไม่รู้แม่งจะหายหรือเปล่านะใบสั่งแม่งเยอะด้วยนะ
ที่อยากวิ่งมา
ใบสั่งจากประเทศเพื่อนบ้านเราก็
ปีหน้าอีกถ้ามาใหม่ปีหน้า
จะมาเยอะนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันยอดนิยมเนาะยอดนิยมแล้วก็
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ในปัจจุบันสวย
ไหนใครไม่เป็น เดี๋ยววิดีโอจะส่ง
กว่า
มีวิดีโอ
<laughs> สวยกว่าสวยกว่า
พี่ก้มไปตรงฝั่งคนขับเนาะมันจะมีแค่
นี่ แล้วนี้ได้ เป็น E4 มานะตัวนี้มันจะหายากหน่อยนะ
ดึงออก ตอนนี้ให้เป็นเสียบคอม
2.4 E4 เนี่ย
จากที่เราเป็นสาย
ราคาแพงกว่า
แล้วก็ขอใหม่
แต่ถ้า
เข้าไปยังแค่นี้
ให้ช่างแนะนำนะ
ง่าย
ช่างแนะนำใช้
ทำได้อยู่
ถ้าจะซื้อแล้วล่ะซื้อเป็นตัวโฟมาดีกว่านะซื้อเป็นตัวโฟมาดีกว่า มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วมันไม่มีนะ
แน่ๆต้องใส่กับล็อกหน้าจอ
<laughs> อันนี้ช่างแนะนำ
มันฟังเพลงไม่ได้
บางคน
ใช่เนี่ย
ออกมาขับสองแล้วก็ได้พาไปลองรถอะไรเงี้ยไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อ่ะปุ๊บแม่งติดใจทีนี้แม่งติดใจมาแม่ง
ประมาณ นาน
ประมาณ
เฮ้ยแม่ง
10 นาที
สมรรถนะรถแม่งดีไว้ไปได้ทุกที่ทั่วประเทศแม่งไป ได้เยอะมากนี่ชอบทีนี้ก็เลยกลายเป็นคนชอบเที่ยวไปชอบเที่ยว
หน้าจอ เรารื้อหน้าจอ คอนโซล
มีโอกาสก็จะออกต่างจังหวัดแต่ว่า
ที่ว่าเป็นโปรแกรมใส่เข้า
ไม่พี่
อย่างฤดูฝนอย่างเงี้ย
สายเสียบตรงกับรถเลยไม่ต้องแปลงอะไร
โฟจะดีมาก
นั่นแหละ
นะในฤดูฝนไม่ว่า
เขาแนะนำ
แต่มันต้องโปรแกรมมันอยู่ระหว่างที่ไง
จะเป็น ทาง
มันติดลิขสิทธิ์
เรียบ ทางอะไรพวกนี้ก็ใช้โฟ
บอกให้มาทำข้างนอก
จะดีกว่าตอนฝนตกหนักๆอะไรพวกนี้นะทางถนนลื่น
จอไม่เซ็ตกระโดดตั้งปีได้
แนะนำ
ถามไอโฟนแต่เล่นยากจอเป็น Android
โฟจะดีกว่า <laughs> โฟจะดีกว่า
ไม่เป็นไรอย่าดู
ก็อันนี้แล้วแต่การใช้งานเนาะบางคนก็เฮ้ยกูขับสองก็พอกูอยู่ในเมืองกูไม่ได้ไปไหนก็ใช้ไปเลยครับใช้ได้ดี
แต่โคตรมันหน่วงประมาณ10 วินะ หน่วงแบบว่าเรากดเล่นเพลงไปแล้ว เสียงอะมาแต่ภาพ่ไม่มา
เครื องทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ
ถ้าเป็นจอ
ก็เหมือนตัวนี้ก็ ยังงงนะ
2.4 กับ 2.8 ต่างกันที่ตีนปลาย
อย่างเงี้ย
แต่ว่าเป็นที่
ต่างกันที่ตีนต้นเนาะตีนปลายโดนล็อกความเร็วมาเท่ากันหมดนะครับไม่ว่าจะ ตัวไหน เท่ากันนะครับเท่ากัน ก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้